ลมนะ วันนี้นะคะ เราจะพามาชมดอกอโวคาโดค่ะ ดอกอโวคาโดก็สวยงามนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์รี้ดนะคะ B tough or A tough this one
Reed is eight up.
A tough นะคะ ตัวเมีย The female A tough is female.
In the afternoon is the male.
Mm-hmm. Afternoon male
Hmm.
and evening is female.
No, no. Sorry, in the morning female, afternoon male.
Beautiful อ่ะ
Yeah, look here. Look here.
อือฮึ
Look there, look there, look there.
พันธุ์รี้ดดอกสวยงามนะคะ แต่ยังคงสิดกค่ะ ถ้าเป็นถ้าเป็นหมดเนี่ยนะคะ ถ้ามันจับ เริ่มมีลูกแล้วนะคะเนี่ยสองลูก ถ้ามันจับ ถ้ามันติดผลนะคะ ก็คงจะรวยค่ะ คงจะรวย <laughs> มันดอกสวยงามนะคะ ดอกอโวคาโดพาชมดอก พันธุ์รี้ดนี่ยังไม่เคยรับประทานนะคะ ยังไม่เคย taste อะไรทั้งนั้นนะคะ Billion of flower ดกมากนะคะ แต่ยังไม่รู้ว่ามันจะจับบ่จับเนาะยังไม่เคยเห็น ยังไม่เคยเห็นลูกมันนะคะ ยังไม่เคยเห็นลูกรี้ดเลยค่ะ แล้วก็ยังไม่รู้ว่ารสชาติรี้ดจะอร่อยแค่ไหนนะคะ และก็ยังไม่รู้ว่า จะให้ผลผลิตดีหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าโอ้โหมันสวยงามมากนะคะ สวยงามมาก ดอกดก ดอกจะหอมละมุน วันนี้นะคะ ฝนตกค่ะ ไม่มีผึ้งออกมานะคะ ผึ้งไม่ออกมาผสมเกสรนะคะ แต่เราเอามาให้ชมว่าดอกอโวคาโดก็สวยงามค่ะ สวยงาม เดินดูนะคะทำให้เราไม่เครียดด้วยนะคะ อยู่กับธรรมชาติ ไม่มีรถติดในเมืองนะคะ สวยงาม รี้ดอะโวคาโดนะคะ เดี๋ยวหลังจากเ, เก็บผลผลิตปีนี้นะคะ เราก็จะตัดข้างบนเพื่อ control ไม่ให้สูงไปกว่านี้นะคะ เดี๋ยวรอผลผลิตปีนี้ค่ะ พาชมดอกอะโวคาโดนะคะ สวยงามมากเลย อันนี้เป็นปุ่มๆนะคะ ยังไม่ยังไม่ open นะคะ blossom blossom not love
Blossom, yeah.
blossom ยังไม่ยังไม่บานนะคะ เขาจะเป็นตุ่มๆเหมือนดอกผักนะคะ เป็นตุ่มๆเนี่ยค่ะ บางอันก็เป็นตุ่มๆอยู่ อันไหน open แล้วก็จะสวยนะคะ เปิดแล้วก็จะสวยนะคะ พันธุ์รี้ดนะคะ สวยงาม ค่ะ สวย กลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมละมุนนะคะ เผื่อใครอยากเอาไปปลูกไว้หน้าบ้านสักต้นอะไรอย่างนี้ เราปลูกไว้ทานแล้วก็ดอกก็ยังสวยงาม มีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ